สูตรเด็ดเคล็ดลับหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วสไตล์ญี่ปุ่น กลิ่นหอม เนื้อปลานุ่มจะละลายในปาก หั่นแครอท หัวไชเท้า และขิง เป็นแว่นๆเตรียมไว้ ปรุงน้ำซอสด้วยโชยุหรือซีอิ๊วญี่ปุ่น ตามด้วยมิริน และน้ำเปล่า เติมน้ำตาลทรายลงไป และคนส่วนผสมให้เข้ากัน ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นใส่หัวปลาลงไป ลวกให้พอสุก วิธีนี้จะช่วยลดกลิ่นคาวปลาได้ค่ะ นำหัวปลาแซลมอนใส่หม้อต้ม วางหัวไชเท้า แครอท ขิง และเห็ดชิตาเกะ เทน้ำซอสที่ผสมไว้ลงไป แล้วต้มทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาที ลวกเห็ดให้สุก จากนั้นก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย